สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเที่ยวงานประจำปี อยู่เมืองเวียงทอง แขวงบริคำไซ สปป.ลาวนะครับ พามาเที่ยวงานบุญประจำปีเพิ่น อันนี้ก็ อันเพิ่นได้เอ็ดต้นมะเบงไว้ให้พี่น้องได้บูชา ปะเดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งเขาแห่กะหลอน เออแห่ต้นเงินต้นทองบ่ผิด นี่ครับ อันนี้ก็ประตูโค้งวัดนะ
พระเวท
แห่พระเวทเนาะทางนี้เขาเอิ้นแห่พระเวทเนาะ อ่าเดี๋ยวย่างเบิ่งเดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่งว่า
เดินพระเวท
เชิญพระเวท ป๊าดพี่น้องเบิ่งอัน เงาไม้เงาใหญ่ขนาด อันนั้นก็เป็นภูเขา ตอนนี้เฮากำลังอยู่เมืองเวียงทอง แขวงบริคำไซอันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่อ่า ambulance ก็คือเจ้าหน้าที่พยาบาลปะเฮาย่างไปเบิ่ง อันนั้นก็ พี่น้องเพิ่นกำลังเตรียมตัวต้นเงินไปแห่พระเวท อืม ไปทางเรือเนาะ ไปทางผู้บ่ ปะย่างตามเพิ่นไป อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นเตรียมสิไปแห่พระเวทเด้ อันนี้ก็บรรยากาศงานอยู่รอบบรรยากาศงานก็สิมีร้านค้าขาย อ่ามาขายของ เออพี่น้องนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวงานบุญประจำปีมื้อนี้ก็ อ่าอันนี้ก็ครับสิเป็น อ่าราคาก็กันเองครับ มีแพง อ่ะบรรยากาศกับบ้านๆครับ อืม เพราะว่าอันมันก็สิมืดแน่พี่น้อง เพราะว่าอันเทิงๆนี่เป็นภูเขาได้นี่ เป็นภูเขาบัง บรรยากาศตอนเช้านี่ไม่ต้องเว้าเลย อย่างมากอะ หกองศา หนาว หนาวขนาด เบิ่งแต่อันพี่น้องเพิ่นเสื้อสุดโลดพุ่นน่ะ เสื้อสุดเสื้อกันหนาว นี่ครับ เพิ่นก็สิ ประเพณีเพิ่นเพิ่นก็สิถือต้นเงินต้นทองย่างไปเรื่อยๆพุ่นละ เพิ่นก็สิพาไปแห่พระเวทเฮาเมือง เบิ่งลักษณะก็คือสิไกลเติบละ นี่กำลังสิย่างไป บ่อนที่เพิ่นเชิญพระเวท โอ้ นี่ครับ โลละ โลละสองหมื่น <laughs> โลละสามบาท นี่ครับเพิ่นขาย โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่พังโคน โอ้มีแม่นอันปิ้งไก่เวียงทอง นี่ครับ เพิ่นก็ขายปลาหมึกขาย ครับนั่นน่ะเด็กน้อยเพิ่น มาเที่ยวงานบุญ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ อืม โอ้ อันนี้ก็น่าสิเป็นบั้งข้าวหลามมั้งนี่ ย่างบั้งข้าวหลาม
ไว้
ฮะ
ไว้บ่หรือคือ
หวายวะนี่
มานำกันบ่ฮักเงียบกันเด้
โอน
บ่
มานำกันบ่ฮักเงียบกันเด้
นอโทนกับนออั่นวน
บ่ กินได้บ่นี่
ได้
อ๋อ เดี๋ยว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  เขาต้องแกงบ่
แม่นแกง
อ๋อ แกงบ่
แกงแซ่บ
แกงแซ่บแกงไส้หนูบ่ อืม อันนี้ก็บั้งข้าวหลาม นี่ก็ปิ้งไก่เนาะ เอาให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง พูดนะเบิ่งเอาโลดพูดนะ ภูเขานะ บรรยากาศดีดี
อ่าเราไปหาเลี่ยมเลยเนาะ ไปได้แล้ว
อืม
เราหาเลี่ยม
เบิ่งแหน่พูดนะ
เพื่อนรักครับเนี่ย
โอ้สุดยอดขนาดนี้
เพื่อนรักครับ
อันนี้วังข้าวหลามวังข้าวหลาม
ก็ยังเล่าไปแล้วนะ
อืมพูดนะของต้นเงินต้นทอง
แต่เข้าไปแล้วนะคนภูเขา
ครับ อืม
เพื่อนรักเยี่ยม
โอ้อันนี้ก็ แลนด์ครูเซอร์วะ พราโด อ่ะย่างไปเรื่อยๆบรรยากาศก็เป็นนั่นนี่ละพี่น้อง อ่ะเฮาย่างไปไกลวะนี่ เราเดินไปไกลไหม
ยุดส้นแต่เขา
ตีนเขาพุ่นน่ะโอ้ย่างไปพี่น้องนี่บรรยากาศบุญประจำปีเพิ่น โอ้ เพราะว่าอัน ตอนแรงๆกะ มันมีขั้นได้ค้ำเนาะก็ประมาณสัก ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสองกว่า อืม บ่ายสองกว่านี่ก็ปืน การละเล่นนี่ครับการละเล่นของพี่น้องทางสปป.ลาวเมืองวังเวง เมืองเวียงทองมอพิษ เออ เมืองเวียงทอง นี่ครับเพื่อนกำลังกันทยอยทยอยไป เดี๋ยวเข้ากันโอ้ รถคันนี้คือแล่นเร็วแท้ เฮากันย่างมาได้ระยะหนึ่งแล้ว กะสิย่างไปเรื่อยๆ พุ่นละ กะสิประมาณกิโลกว่า อืมกิโลกว่าฮอด นะครับบรรยากาศข้างๆเด็กน้อยเพิ่นก็ มีต้นเงินสิไปแห่ ทางนี้เขาเจ้าเอิ้นแห่พระเวท เอ่อบุญพระเวท ตอนนี้ก็ร้านขายของ โอ้มะม่วงไหม เป็นตาแซ่บให้มะม่วง
ผมผมผมไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
คุณนะครับ เดี๋ยวเราก็ย่างไปเรื่อยๆพุ่นละพุ่นน่ะตามสายสายฮีดสายคลองถนนสายแน่นครับ อันนี้ก็เอิ้นว่าถนนสายแน่นก็ได้เพราะว่า เรามีโอกาสได้มาเอ็ดบุญอยู่เมือง เวียงทองเนาะ
โดย
เวียงทอง
เวียงทอง
แขวงบริคำไซ
โอ้นำมาเพิ่ม
สปป. ลาวนี่ครับถนนสายแน่นครับ บางคนก็สิมองว่าเป็นถนน ถนนทางแดงแต่เขาเอิ้นถนนสายแน่น เป็นเพื่อจะเอิ้นถนนสายแน่นบ่เพราะถนนล้มบุญเนี่ยนะครับ
โอ้มันไกลได้ที่ย่างไปแล้ว
อืม ครับผมเข้ากัน
โอ้ไกลแล้วสู้หมดแล้ว
ย่างครับย่างตามสายนี่ตามเพื่อนไปเลย
ถ้าเป็นไกลก็จิตเบ้า
เพื่อนไปแนวเลยเฮาก็ไปแนวนั้นล่ะ เพราะว่าประเพณีแต่ละเทือในปีนึงมีเทือนึงเด้ เป็นโอกาสดีที่ ได้มาร่วมบุญ นั่ง
เดี๋ยว
เครื่องลงเวียงจันทน์
เดี๋ยวเบิ่งนะ
จากเวียงจันทน์มาปากสั้น จากปากสั้นมา มาฮอด อ่าเวียงทองนี่ครับ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆบรรยากาศเบิ่งเอาโลดพุ่นนะ ทางย่างก็บ่ได้สองทางพี่น้องนี่เพิ่นก็สิติดธงธงทิวแม่นบ่ฮึบ้านเฮาเอิ้นธงทิวเนาะ พุ่นน่ะย่างไปเรื่อยๆเว้าพื้นตอนนี้ทาง เมืองลาวก็อากาศดีพี่น้องอากาศดี อืม อากาศดีเพราะว่า เบิ่งเอาโลดนี่ ดีมีดีต้นไม้เปลี่ยนสีพุ่นน่ะ ปกติต้นไม้สีเขียว <laughs> มันคือเป็นสีแดง อ่ะวอโนโฮโมน
หมอกมันหลาย
ผมหมอกมันหลายเนาะ
เออหมอก
นี่ครับเฮาออกมาจากภูเขาได้นี่
หมอกธรรมชาติ
ทางภูคือภูเขาเฮาย่างมาปึ๊บกะดวงอาทิตย์ออกมาพอดีเลย นี่ครับ นี่ เพิ่นก็เอาน้ำมาหด ถนนสายแน่นถนนสายแน่นมือนี้ เพิ่นก็สิไป ทางนี้เขาเอิ้นสูตรบ่ฮึ
ครับผม
สูตรเนาะ นี่ครับ อู้ เส้นพระเวทอยู่เพิ่นสิเส้นพระเวท เบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศ ต้นไม้สีเขียวดีๆกลายเป็นสีแดงนี่เดี๋ยวนี้ อืม อ่ะ ย่างไปน้ำเดียว อืม ย่างไปน้ำเดียว ไปเบิ่งอู้คนคือสีหลายพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นบุญประจำปีไหม เมือง เมืองเวียงทองเพิ่นสิ ถือว่ามื้อนี้เป็น บุญใหญ่เพิ่นก็สิมาเที่ยว อ่า นี่ครับ เบิ่งภูเขาพี่น้องพุ่นนะภูเขา รอบๆคือภูเขาทั้งนั้น จะถามว่าหนาวมีหนาวว่าตอนเช้านี่หนาวขนาดบ่ได้คำเดียวว่าหนาวเลย ไปะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน